ขนาดนักคราฟต์ชั้นครูยังบอกว่ายาก แล้วถ้าเราลองทำเองดูอ่ะจะรอดไหมเนี่ย งั้นเรามาฟังเสียงที่ตั้งใจเล่าด้วยตาเป็นประกายของเหล่าเจ้าของงานกัน
ตัวที่จะเป็น body ของตัวมาลัยเพราะว่าเราก็ทำแบบเป็นท่อนเท่านี้ต้องมาต่อประมาณ 16 ท่อนต่อหนึ่งพวง
สิริรวมแล้วกี่วันเหรอคะ
25 วัน
คือลวดลายเราจะต้องจำจากผู้ทอคือไม่มี pattern คือเราจกลวดลายจากความจำของเราเลยลายหงส์เชียงแสนหรือว่าลายหงส์มาแล้วแค่มาเจาะ250 ปีแล้ว ลายตัวนี้จะบอกตัวตนของเราเลยว่าเรามาจากไหนเราเป็นใครยากไม่เป็นไรแต่ขอให้สื่อความเป็นตัวตนของเราบรรพบุรุษของเรา
การถมสีแบบโบราณเรากวาดสีมันต้องถมลงร่องพอดีต้องคำนวณระหว่างเวลาการเซ็ตตัวของสีเพื่อจะไม่ให้มันมาเลอะข้างนอกได้นี่คือความยากของมัน
แกะด้วยมือ process ตรงนี้คิดว่ายากที่สุดเขาไม่ได้วาดด้วยนะคะเขาออกแบบลายไว้ดูว่ารอบนี้มันจะมีกี่ลายเป็น hand free ใช้เหล็กค่ะ
ความนิ่งของมือมันต้องมีมากถึงมากที่สุดถ้าเมื่อไหร่ที่ผมฉลุแล้วมันกินฝั่งนี้ไป
จบ
จบเลยอย่างตัวนี้เห็นว่ามันง่ายแต่มันยากยากถึงยากที่สุดของช่าง
ไงฟังดูยากใช่ไหมล่ะ ขึ้นชื่อว่างานคราฟต์อะเนาะความสำคัญของมันก็คือการจดจ่อให้เวลาเพื่อทุ่มเทสั่งสม skill กับมัน พอได้คุยแล้วรู้สึกถึงความตั้งใจที่เขาให้ความรักกับชิ้นงานของตัวเอง คือทั้งตอนทำแล้วก็ตอนเล่าเลยอะซึ่งไม่ว่าจะยากแค่ไหนอะนะเหล่าเจ้าของงานก็พร้อมจะเดิมพันแล้วก็ให้คุณค่ากับมันอย่างไม่ลังเลเลยล่ะ